คุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยบอกว่าถ้าเกิดเห็นจดหมายจาก Howard Marks เข้ามาเนี่ยเป็นสิ่งแรกที่เขาจะอ่านเนี่ยไม่รู้พูดจริงหรือเปล่านะแต่ว่าเข้าใจว่าสองคนนี้ก็รู้จักกันแล้วก็เรียนรู้จักกันนะครับในจดหมายของคุณ Howard Marks เนี่ยครับก็พูดถึงวอร์เรน บัฟเฟตต์อยู่เสมอๆในหนังสือหลายเล่มหนังสือที่เขาเขียนเนี่ยนะครับก็พูดถึงบทเรียนที่เขาเรียนรู้จากคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ด้วยเหมือนกันนะครับถ้าเกิดใครอยากสนใจว่าเขา สนยังไงนะครับมี จดหมายนะครับหรือ memo เนี่ยที่เขาเขียนถึงนักลงทุนอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็หลายๆฉบับเนี่ยนะครับก็ make it public นะครับลอง search Google ดูก็ได้นะครับ Howard Marks Memo นะครับซึ่งก็เป็นคอลเลกชันของ จดหมายที่เขาเขียนเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะครับแล้วก็เขาเขียนหนังสืออีก2เล่มนะครับซึ่งก็เป็นหนังสือที่ได้รับการกล่าวขานกันอยู่พอสมควรว่าเป็นคัมภีร์ของการลงทุนที่ดี ที่สุดนะครับเล่มหนึ่งก็คือชื่อว่า The Most Important Things นะครับแล้วก็บอกว่าเป็น Uncommon Sense for the Thoughtful Investor นะครับก็คือ สิ่งที่สำคัญของเรื่องของการลงทุนนะครับอีกเล่มหนึ่งที่เพิ่งออกมาทีหลังนะครับแต่ว่าก็มีคนสนใจเยอะพอสมควรนะครับก็คือชื่อว่า Mastering the Market Cycle นะครับ Getting the Odds on Your Side นะครับก็เป็นเหมือนเป็นกูรูมีคนติดตามนะครับแล้วก็อาจจะเครดิตอาจจะคล้ายๆคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับซึ่งก็คือมองในแง่ของการลงทุนระยะยาวนะครับพูดถึง การเลือกสินทรัพย์ เลือกของการลงทุนที่ใช่นะครับแล้วก็ซื้อแล้วก็ทิ้งเอาไว้อย่างนั้นนะครับอย่าไปเทรดบ่อยๆนะครับเน้นเรื่องของการร่วมการลงทุนลักษณะ value อะไรพวกนั้นนะครับงั้นก็จะแล้วก็จะให้ ความคิดมีเกร็ดอะไรที่มองในเรื่องของวงจรการลงทุนที่ให้ความรู้กับนักลงทุนได้ค่อนข้างดีครับ
ครับซึ่งอย่างในรอบนี้เองนะครับที่ดร.ณเองได้มีการเข้าร่วมรับฟังเนี่ยนะครับก็อยากจะให้เล่าตัว Key Takeaway นะครับอาจจะเสริมนะครับในเชิงของตัว Read Between the Line ด้วยนะครับว่าสิ่งที่ดร.ณตีความสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันมีประเด็นไหนบ้างเพราะว่ามันต้องบอกว่าเป็นงาน Exclusive จริงๆวันนี้ก็ระมัดระวังนะเพราะบางอย่างมันก็นะฮะไม่แน่ใจว่าไปผิดอะไรหรือเปล่านะครับแต่ยังไงเดี๋ยวดร.ณนะครับให้ดร.ณพูดดีกว่านะครับจะได้ไม่ผิด
ฮะเอาจริงๆจริงๆก็ไม่มีอะไรครับจริงๆก็พอดีเขาเข้ามาเมืองไทยนะครับแล้วก็ทางเกียรตินาคินภัทรก็จัดเป็น
เดี๋ยวผิดลิขสิทธิ์ ครับ ครับ
session หนึ่งให้ลูกค้า เข้าไปฟังนะครับแล้วก็จริงๆก็ จริงๆผมคิดว่ามีอยู่2ประเด็นใหญ่ๆนะครับที่น่าสนใจนะครับแล้วเดี๋ยวลองอาจจะลง detail ในทั้ง2ประเด็นนะครับประเด็นแรกเนี่ยนะครับคือเขาจริงๆเราใช้ชื่องานเนี่ยนะครับสอดคล้องไปกับ memo ซึ่งก็ได้รับความสนใจพอสมควรนะครับเป็น memo ที่เขียนไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับชื่อว่าเรียกว่า Sea Change นะครับซึ่งโดยคำเองเนี่ย Sea Change มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะๆนะครับแล้วเขามองว่าวันนี้นะครับโลกของการลงทุนเนี่ยก็อยู่ใน Sea Change ครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับกับประเด็นที่2เนี่ยนะครับที่ เขาพูดถึงนะครับแล้วก็คิดว่าคนก็คง จดไว้เป็นเกร็ดในการลงทุนได้นะครับคือเขาพูดถึงหลักการพื้นฐาน6ข้อของการลงทุนนะครับข้อที่1เนี่ยนะครับเขาบอกว่าก่อนลงทุนอะไรก็ตามนะครับ เน้นเรื่องของการ control ความเสี่ยงการควบคุมความเสี่ยงเป็นสำคัญนะครับแล้วเขาบอกว่าเหมือนกับ พยายามคิดให้ถึงคิดให้ว่าการลงทุนเราเนี่ยนะครับทำยังไงให้มันเหมือนร้านอาหารที่เราชอบนะครับคือ บอกว่า always good นะครับ sometimes great นะครับแต่ว่า never terrible <laughs> นะครับคือโดยเฉลี่ยเนี่ยขอให้มันเลือกลงทุนแล้วเนี่ยขอให้มันได้ผลตอบแทนที่ดีนะครับแล้วนานๆทีเนี่ยเอาให้มันเจ๋งนะครับแต่อย่าให้มันเจ๊งแล้วกันนะครับคือพูดง่ายๆคือคิดถึง risk control ไว้เสมอนะครับคิดถึง scenario ต่างๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะ control ความเสี่ยงยังไงนะครับข้อแรกนะครับข้อที่2เนี่ยนะครับเขาก็เน้นเรื่องของ consistency นะครับคือความสม่ำเสมอนะครับเขาบอกว่าผู้จัดการกองทุนเนี่ยนะครับไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับขอให้เกาะกลุ่มไปนะครับแล้วก็วันที่คนอื่นเจ๊งเยอะๆเนี่ยเราอย่าเจ๊ง นะครับแค่นั้นเนี่ยก็ทำให้เรา outperform ในระยะยาวได้แล้วนะครับซึ่งอันนั้นก็พูดง่ายนะครับแต่ก็ทำยากนะครับ อันที่3เนี่ยนะครับก็คือ อย่าไปเชื่อใน market efficiency นะครับยิ่งตลาดไหนที่มี inefficiency เยอะนะครับโอกาสที่จะหากำไรหาผลตอบแทนเนี่ย ก็จะมีค่อนข้างเยอะนะครับ ข้อที่4เนี่ยนะครับเขาบอกว่าพยายาม specialize พยายาม เน้นมีทักเราเน้นในเรื่องของการลงทุนเนี่ยเราเน้น skill ของเราไปทักทางหนึ่งถ้าใครเก่งหุ้นนะครับก็ศึกษาให้มันลึกๆเลยนะครับเป็น value investor ก็เป็น value investor ใครเก่งบอนด์ใครเก่งเรื่องของการจัดสรรเลือกกองทุนอะไรก็ขอให้ มองหา value ของ specialization ถ้าเราทำไม่ได้เราไปหา professional ที่ทำได้ดีนะครับ ข้อ5เนี่ยนะครับจริงๆเขาพูดหลายครั้งมากนะครับในจดหมายหลายครั้งแล้วในหนังสือเขาเองเนี่ย
อืม
คือเขาบอกว่าเขาไม่ชอบนักเศรษฐศาสตร์นะครับแล้วเขาก็บอกว่า
แต่นั่งอยู่เต็มห้องเลย
โอ้ใช่ครับแล้วก็ฟังก็จริงๆฟังเขาหลายครั้งก็รู้สึกโดนทุกครั้งเลยนะครับก็คือเขาบอกว่า
เออ
มันมีเขาจริงๆเขาเน้นถึงสิ่งที่อ้างถึง คุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับบอกว่า
อืม
สิ่งที่เราควรจะสนใจในเรื่องของการลงทุนเนี่ยต้องมีลักษณะ2ข้อใช่ไหมฮะก็คืออันที่1เนี่ยเป็นมีประโยชน์นะครับแล้วก็อันที่2เนี่ย knowable ก็คือรู้ได้คาดเดาได้นะครับแต่เขามองว่า factor ปัจจัยภายนอกหลายๆเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ เราอาจจะคาดเดาได้ลำบากนะครับแล้วก็อย่างเช่นโดยเฉพาะยิ่งประเด็นเรื่อง macro ประเด็นเรื่องสถานการณ์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ได้มี specialization หรือไม่ได้มีความเก่งกาจในการคำนวณและเชื่อมั่นว่าเราทำนายได้ดีกว่าคนอื่นมากๆเนี่ยนะครับ ไปโฟกัสในสิ่งที่เราเก่งดีกว่าเช่น พูดถึง bottom up นะครับถ้าเราเก่งเรื่องของการวิเคราะห์การลงทุนนะอย่างคุณโหนะก็บอกว่าเขาเนี่ยนะครับ มีประสบการณ์ทำงานในเรื่องของการลงทุนเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของ bottom up เรื่องของการลงทุน แต่ว่าพวกภาพใหญ่ๆ พวก macro เนี่ยจริงๆอ่ะอย่าไปถามเขาเยอะเลยนะครับเขาบอกว่าบางทีไปออกรายการนะครับ หรือว่าไปให้สัมภาษณ์เนี่ยคนถามว่าเมื่อไหร่รัสเซียจะ เลิกรบกับยูเครนหรือว่าอะไรเขา มาถามเขาเนี่ยเขาไม่รู้เยอะไปกว่าคนอ่านหนังสือพิมพ์เท่าไหร่หรอกนะงั้นไอ้พวกอย่างเงี้ยเขามองว่ามันเป็น สิ่งที่ always happen นะครับงั้น อาจจะ downplay เรื่องของการคาดการณ์ อีเวนต์นะครับคาดการณ์พวก macro variable ต่างๆนะครับแล้วก็ข้อที่6นะครับก็คือบอกว่าอย่าไปทำ market timing เยอะนะครับแล้วก็พยายาม stick with good investment นะครับอะไรที่เรา คิดว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่เรา เลือกแล้วศึกษามาดีแล้วเข้าใจมันดีแล้วนะครับแล้วก็ซื้อที่ราคาที่เหมาะสมนะครับซื้อแล้วปล่อยทิ้งไปเลยแล้วปล่อยให้มันทำงานนะครับไอการที่ไปเข้าเข้าออกออกซื้อซื้อขายขายเนี่ยนะครับบางทีมันทำให้ มูลค่าของการลงทุนเราเนี่ย แย่ไปอีกนะครับอย่างเช่นนะครับเขาบอกว่าบางทีเนี่ยใครซื้ออะไรมาเจ๋งๆเนี่ยนะครับคนมักจะบอกว่าโอ้โห ถ้ารู้งี้นะรวยไปแล้วถ้าเกิดซื้อใช่ไหมครับอย่างเช่นสมมติใครดูหุ้น Apple บอกโอ้มันเคย100เดียววันนี้ขึ้นมาเท่านี้อะไรเงี้ยนะครับเขาบอกว่าให้มองกลับกันว่าถ้าเกิดเราบังเอิญโชคดีไปซื้อหุ้น Apple ตอนที่มันเพิ่งเปิดมาจริงๆเนี่ยนะครับเราจะต้อง resist นะฮะ urge ในการอยากจะขายมันสักกี่รอบ <laughs> ก็คือบอกว่าปกติคนเราเนี่ยนะครับถืออะไรเนี่ยมันก็
อ่า
พอมีแล้วก็อยากขายนะครับพอไม่มีก็คิดว่าเราทำไมเราถึงไม่ซื้ออะไรเงี้ยนะครับเขาบอกว่าอย่าไปคิดเรื่อง market timing เชื่อในการวิเคราะห์เชื่อในปัจจัยพื้นฐานซื้อแล้วก็ทิ้งเอาไว้ปล่อยให้มันทำงานของมัน อันนี้ก็จะอาจจะสอดคล้องคล้ายๆกับคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ใช่ไหมครับว่าถ้าเรายังเชื่อมั่นในบริษัทที่เราลงทุนเนี่ยไอ้ time value of money ไอ้การดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยนะครับมันเป็น magic เสมอนะครับแล้วมันก็ช่วยทำให้ ผลการลงทุนเนี่ยงอกงามได้ดีกว่าการซื้อซื้อขายขายซื้อซื้อขายขายตามอารมณ์ หรือตามสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
อืมอืมครับคุณอาภรณ์บอกคำแนะนำสุดยอดมากเลยค่ะชอบมากนะคะคุณกวินพัฒน์ก็ส่งหน้ายิ้มเข้ามานะครับท่านนี้บอกว่าอยากให้ดรนานะครับช่วยแปล memo นะฮะทุกบรรทัดเลยโอ้อันนี้ก็เกินไป
โอ้โห จริงๆ
<laughs> โอ้แต่เขาเขียนดีนะ
เมื่อกี้ผมเห็นคนในพันทิปคนใน
เออ
Facebook ก็เริ่มมี คำแปล memo ฉบับนี้แล้วนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวผมอาจจะเล่าให้ฟังสั้นๆเดี๋ยวผมก็เข้าใจว่า
เอาสั้นๆก็ได้
มีคนแปลให้ฟังแล้วนะครับ แต่ว่า
ครับ
หลักๆ คืออย่างนี้ครับ เมื่อกี้ย้อนกลับไปประเด็นแรกที่พูดคุยกันนะครับ ก็คือสิ่งหนึ่งที่เขามองว่ามันเป็น sea change แล้วทำให้ มันมีคนหลาย ๆ คนเนี่ยนะครับตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าเออจริง ๆ โลกมันก็เปลี่ยนไปจริง
อืม
ๆนะครับ
เปลี่ยน
ก็คือเขาบอกว่าเขาเห็น sea change หรือการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการลงทุนเนี่ยนะครับมาแล้ว 3 ครั้งนะครับ แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วมันก็น่าจะมี implication อะไรสักอย่างนะครับ ครั้งแรกเนี่ยนะครับเขาบอกว่าย้อนไปตั้งแต่สมัยนู่นเลยครับยุคแถวแถว1970นู่นนะครับสมัยเขาเริ่มทำงานใหม่ๆนะครับ ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยนะครับต้องบอกว่าคนเนี่ยนะครับก็จะไปเน้นเรื่องของการลงทุนในหุ้นนะครับแล้วยุคนั้นเนี่ยนะครับก็เริ่มมีการ ไปเริ่มลงทุนใน high yield bond นะครับแล้วก็คนเนี่ยก็เริ่มกลับมามองนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย การลงทุนเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องลงทุนในหุ้นเสมอไปนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยการลงทุนเนี่ยมันมีทั้ง risk แล้วก็ return อยู่เสมอนะครับในการลงทุนถ้าเกิดเราพิจารณาผลตอบแทนดีๆแล้วเนี่ยไอการลงทุนลักษณะของการลงทุนไอ high yield bond คือบอลที่พวก ใช้คำว่าอะไรฮะ non investment grade bond นะครับหรือว่าบอลที่เป็น distress เนี่ยนะครับก็คือคนอื่นคิดว่ามันเน่าไปแล้วเนี่ยนะครับถ้าไปซื้อในจังหวะที่เหมาะสมเนี่ยมันก็อาจจะมีผลตอบแทนที่ดีก็ได้นะครับงั้นเขาบอกว่าไอ้ sea change รอบที่1เนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการลงทุนที่คนเนี่ยนะครับincorporate เรื่องของ risk กับ return มาเนี่ยของการลงทุนคือไม่ได้มองว่าเฮ้ยเราต้องไปซื้อเฉพาะของที่มันดีเท่านั้นนะครับแต่ว่าของมันเน่าเนี่ยถ้าเราซื้อของเน่าที่ราคาถูกต้องราคาเหมาะสมเนี่ยมันก็มีโอกาสในการลงทุนเหมือนกันนะครับงั้นอันนี้เขาคิดว่าอันนี้เป็น sea change สำหรับเขานะครับเพราะมันก็เป็นบ่อให้เกิดการลงทุนประเภท high yield bond การลงทุนประเภท distressed asset นะครับซึ่งวันนี้มันก็แพร่หลายมากขึ้นนะครับแต่เขาบอกว่าสมัยนั้นเนี่ยในยุคแถวๆนั้นเนี่ยนะครับเป็นเหมือนการเปลี่ยนพาราไดม์การเปลี่ยน มุมมองในการลงทุนที่สำคัญนะครับ ครั้งที่2นะครับที่เขามองว่ามันเป็น sea change นะครับก็คือเกิดขึ้นหลังการมี oil shock 2ครั้งนะครับถ้าคนจำได้เนี่ย1973มีครั้งหนึ่งจำได้ไหมฮะตอนที่
อืม
อิสราเอลรบกับอียิปต์รบกับซีเรียแล้วซาอุดิอาระเบียไปคว่ำบาตร สหรัฐอังกฤษแคนาดาที่มาช่วยอิสราเอลรบนะครับจนนำไปสู่ วิกฤตราคาน้ำมันครั้งที่1นะครับในปี 1973 ราคาน้ำมันเพิ่มขึ้น4เท่านะครับแล้วก็ เงินเฟ้อเนี่ยเพิ่มขึ้นมหาศาลเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับอีกไม่นานก็คือแถวปี 1980 ที่มีวิกฤตน้ำมันครั้งที่2นะครับเวลาที่อิหร่านเนี่ยนะครับก็เหมือนกันนะครับหมั่นไส้สหรัฐที่เข้าไปช่วยในเรื่องของไอการทำปฏิวัติอิหร่านนะครับจนนำไปสู่ วิกฤตราคาน้ำมันครั้งที่2นะครับทั้ง2ครั้งเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยหลายครั้งนะครับแล้วก็สหรัฐเนี่ยมี recession นะครับมีวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ย3ครั้งมีภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจเนี่ยถึง3ครั้งนะครับแล้วดอกเบี้ยเนี่ยนะครับขึ้นไปถึง 20% นะฮะ 20% นะครับ ช่วงปี 1980 นะครับอันนี้คือ Paul Volcker moment ถ้าหลายๆคนจำกันได้เนี่ยคือเป็นจุดที่นะครับ นำทำให้เงินเฟ้อในสหรัฐเนี่ยลดลงมาจาก10กว่าเปอร์เซ็นต์ลงมาเหลือ 3% ได้ในปี 1983 นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเขาบอกว่านั่นคือ sea change เลยนะครับก็คือตั้งแต่ปี 1980 เป็นต้นมาที่ดอกเบี้ยไปพีคที่แถวๆ 20% เนี่ย ตั้งแต่ปี 1980 จนถึงปี 2021 เนี่ยนะครับ หรือจริงๆอาจจะบอกว่าไปจบตั้งแต่ปี 2008 รอบนึงแล้วก็ดอกเบี้ยขึ้นมานิดนึงแล้วลงไปอีกเนี่ยนะครับ 40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ โลกเราเนี่ยนะครับคุ้นชินกับภาวะอัตราดอกเบี้ยขาลงมาตลอด นะครับ
อืม
แล้วเขาบอกว่าไอ้อัตราดอกเบี้ยขาลงเนี่ยนะครับมันช่วย มันเป็นเหมือนเทลวินมหาศาลให้กับการลงทุน นะครับถ้าเปรียบเปรยเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเหมือนกับเวลาเราเดินอยู่ที่สนามบินใช่ไหมถ้าเราเดินปกติเนี่ยเราก็เหนื่อยปกติพอเราเห็นทางเดินเลื่อนนะฮะไอ้ทางเหมือนทางเลื่อนนะฮะ
เราก็เดินไปด้วย
ระวังสิ้นสุดทางเลื่อนเนี่ยนะครับเราเดิน
อืม อ่า
เพสเท่าเดิมเนี่ยแต่เราไปได้เร็วขึ้นไกลขึ้นนึกออกไหมฮะเหนื่อยน้อยลงใช่ไหมครับเขาบอกไอ้40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไอ้พาราไดม์ของการลงทุนเนี่ย มันได้รับการสนับสนุนจากภาวะอัตราดอกเบี้ยขาลง มหาศาลเลยนะฮะแล้วเขาบอกว่าไอ้ดอกเบี้ยขาลงเนี่ยมันช่วยในหลายมิตินะครับเขาบอกว่าลองนึกถึงบริษัทนะครับบริษัทหนึ่งเนี่ยถ้าสมมุติว่าตอนเริ่มต้นกิจการเนี่ยนะครับเขากู้เงินมาลงทุนดอกเบี้ย 15% อยู่ดีๆปล่อยไปเรื่อยๆดอกเบี้ยลงมาเหลือ 5% เนี่ยโอ้ภาระของบริษัทในการจ่ายต้นทุนทางการเงินเนี่ยก็ลงมหาศาลงั้นกำไรของบริษัทก็จะเพิ่มขึ้นมหาศาลนะฮะแล้วถ้าเกิดบริษัทเนี่ยกู้หรือนักลงทุนเนี่ยนะครับกู้เงินมาลงทุนในบริษัทนี้อีกเนี่ยนะครับทั้งมูลค่าของการลงทุนในบริษัทแล้วก็ตัวผลตอบแทนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมหาศาลเลยเพราะฉะนั้นยุค 40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะลงทุนในหุ้นลงทุนในบอนด์เนี่ยผลตอบแทนดีมาก ถูกไหมฮะเพราะว่า ดอกเบี้ยลงเนี่ย PE ก็ได้รับการ re-rate นะฮะลงทุนในบอนด์เนี่ยนะครับบอนด์เคยจ่ายดอกเบี้ย 15% ลดลงมาเหลือ 10% เหลือ 5% เนี่ยยังไงก็กำไรเพราะฉะนั้นการลงทุนแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเนี่ยนะครับมันก็ช่วยนะครับทั้งหุ้นทั้งบอนด์ทั้งอะไรเนี่ยได้รับผลตอบแทนดีมาตลอด 40 ปี ซึ่ง 40 ปีเนี่ยเป็นช่วงระยะเวลาที่ยาวนานมากนะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยนะครับรู้สึกว่าโอ้โหตัวเองเป็นพระเจ้านะครับเพราะว่าลงทุนแล้วยังไงก็ดีเพราะว่าโอ้มี
อืม ได้หมด อ่า
ความช่วยเหลือจากธนาคารกลางในการลดอัตราดอกเบี้ยมาตลอด 40 ปีที่ผ่านมานะครับ งั้นก็นำมาสู่ Sea Change รอบที่3นะครับ Sea Change รอบที่2นี่กินเวลายาวนานมากนะครับแล้วก็เขาก็บอกว่าคนที่ลงทุนในแบบ asset allocation นะครับคนที่ลงทุนในกองทุน bond fund อะไรต่างๆเนี่ยก็ได้ ผลประโยชน์แต่ว่าพอมาช่วง bottom ของ Sea Change รอบที่2เนี่ยนะครับกองทุนที่เป็นพวก fixed income ตราสารหนี้เนี่ยโหเหนื่อยนะครับเพราะไม่รู้จะผลตอบแทนจากไหนนะครับถ้ามองย้อนกลับไปก่อนโควิดแถวแถวอาจจะแถวแถวช่วงโควิดด้วยเนี่ยที่ดอกเบี้ยเป็นเหลือศูนย์เนี่ย
อืม
นะครับโห จะลงทุนในพันธบัตรทีเงี้ยได้ ถือบอนด์ไทย10ปีเนี่ยดอกเบี้ย 1.5% นะฮะคือแทบจะไม่มีผลตอบแทนใช่ไหมครับแล้วก็ อย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราจัดพอร์ตให้ลูกค้าเนี่ยก็จะเจอสถานการณ์อย่างเงี้ยว่าโอ้ผลตอบแทนบอนด์เนี่ยแทบจะไม่มีได้ 1% 1% ครึ่งผลตอบแทนในหุ้นก็โอ้ก็ไม่ได้เยอะกว่ากันเท่าไหร่ต้องใส่หุ้นไปเท่าไหร่ถึงจะได้รับผลตอบแทน
อืม
5% เขาบอกว่าไอ้ Sea Change รอบที่3เนี่ยเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ มีโควิดใช่ไหมครับแล้วเงินเฟ้อก็ปรับเพิ่มสูงขึ้นพอปรับเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยวันนี้เรามาอยู่ในโลกจากเดิมที่เป็นแบบว่า low for longer คืออัตราดอกเบี้ยต่ำแล้วต่ำไปเวลานานวันนี้ทุกคนใช้คำว่า high for longer หมดแล้วนะครับงั้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันคงไม่กลับไปที่ศูนย์อีกแล้วนะครับหรืออย่างน้อยก็อีกสักระยะหนึ่งจนกว่ามันจะมี recession รอบหน้านะฮะซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เพราะว่าเขาบอกว่าอย่าไป forecast macro variable ใช่ไหม <laughs> คือเขาบอกว่าแต่สถานการณ์ที่วันนี้เห็นเนี่ยนะครับพอจะคาดเดาได้ว่าเราจะอยู่กับสถานการณ์ที่ดอกเบี้ยเนี่ยสูงกว่าใน 40 ปีที่ผ่านมาที่มันเป็นขาลงมาตลอดเนี่ยมันจะขยับขึ้นมาแล้วนะครับที่น่าสนใจคือ ไม่ได้อวยนะครับแต่ว่า Howard Marks เนี่ยเขียน memo เนี้ยนะครับเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับเขายังบอกว่าดอกเบี้ยน่าจะอยู่ประมาณสัก
อืม
2-4% เลยวันนี้ดอกเบี้ยมันขึ้นไป 5% แล้ว <laughs> จะ 5% แล้วจริงๆไอ้สิ่งที่เขามองเนี่ยเขามองน้อยไปด้วยซ้ำนะครับว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นจริงๆแล้วก็ point ที่สำคัญที่เขาพูดถึงนะครับก็คือวันนี้นะครับสมัยก่อนเนี่ยเชื่อไหมฮะว่าการลงทุนในประมาณสัก 30-40 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอย่างลงทุนในหุ้นเนี่ยนะครับผลตอบแทนเฉลี่ยเนี่ยทุกปีเนี่ยนะครับทบต้นเนี่ยได้ประมาณ 10% ต่อปี นะครับนั่นคือการรับความเสี่ยงแบบที่เป็น equity หรือหุ้นนะครับแต่เขาบอกว่าวันนี้ด้วยดอกเบี้ยที่มันขยับขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นเทรนด์ที่เปลี่ยนเนี่ยเป็น
อืม
sea change เนี่ยนะครับ วันนี้เขาสามารถที่หรือนักลงทุนทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะหาผลตอบแทนจากการลงทุนในตราสารหนี้ นะครับที่ให้ผลตอบแทนใกล้เคียงกับการลงทุนในหุ้นสมัยก่อนแล้วนะครับลองนึกภาพว่าวันนี้
แต่เสี่ยงน้อยกว่า
แต่เสี่ยงอาจจะเสี่ยงน้อยกว่าถ้าเลือกดีๆอาจจะได้รับผลตอบแทนสูงกว่านั้นได้ก็ได้นะครับลองง่ายๆวันนี้เงินสดนะครับใครถือดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะครับถือ
อืม
Treasury Bill เนี่ยวันนี้ได้ 5% ครึ่งนะฮะ ถ้าใครไปถือพันธบัตร10ปีเนี่ยอาจจะได้สัก 4% ปลายๆใกล้ๆ 5% นะครับนั่นคือแบบต้องถือว่าค่อนข้างปลอดภัยวันนี้ใครไปถือ investment grade bond ได้ประมาณสัก6ใครถือ high yield bond ได้ประมาณสัก8นะครับแต่เป็นบอนด์นะครับไม่ใช่เป็น equity วันนี้ high yield bond ให้ผลตอบแทนใกล้เคียงกับ equity ในรอบ30ปีที่ผ่านมาไปแล้วนะครับงั้นอันเนี้ยเขาก็บอกว่าการที่อัตราดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยมันก็จะ undo trend ที่เราเห็นมาในช่วง40ปีที่ผ่านมาที่บริษัทหรือการลงทุนเนี่ยที่มันมี tailwind หรือการได้รับการสนับสนุนจากอัตราดอกเบี้ยปรับลดลงมาตลอดทางเนี่ย วันนี้ความเสี่ยงมันจะสูงขึ้นนะครับเขาไม่ได้มองว่าไอ้การลงทุนในบอนด์จะปลอดภัยนะครับมีความเสี่ยงนะครับเพราะไอ้ดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยดอกเบี้ยที่ขึ้นเนี่ยมันมีผลกระทบต่อ cash flow ของบริษัทแน่นอนมีผลกระทบต่อ ไอ้พวก valuation นะครับเช่น PE อะไรต่างๆเนี่ยแน่นอนนะครับงั้นการลงทุนเนี่ยจะยากขึ้น นะครับไม่ได้แปลว่ามันจะง่ายขึ้นนะครับที่พูดไม่ได้แปลว่าโอ๊ยงั้นเราไปซื้อบอนด์ไอ้การไปถือบอนด์เนี่ยวันนี้ก็จะได้ดอกเบี้ยประมาณสัก 5% แต่ใครจะได้สูงกว่านั้นเนี่ยก็ต้องไปลงทุนใน สิ่งที่มันมีความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ว่าเขาก็คิดบอกว่ามันมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นที่เราได้รับผลตอบแทนที่สูงขึ้นในระดับความเสี่ยงที่อาจจะลดลง เมื่อเทียบกับ equity นะครับ เพราะ equity ยังไงก็มีความเสี่ยง แต่ว่าเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็อาจจะบอกว่าเป็น sea change ครั้งที่ 3 ในมุมมองของเขานะครับ และอันนี้อาจจะต้องเป็น caveat นิดนึงนะครับ ว่าเนื่องจากว่าเขาเป็นผู้จัดการการลงทุนที่เป็นกองทุน พวก distressed debt เป็นพวก debt fund อะไรต่างๆนะครับเขามองว่าวันนี้การลงทุนในเครดิตเนี่ยมันมีบทบาทมากขึ้นเมื่อเทียบกับเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาที่ผลตอบแทนมันล่ำเลียดแทบจะเป็นศูนย์นะครับงั้นวันนี้มันก็เหมือนกับว่ามันมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นนะครับ
เตี้ย
อันนี้ก็เป็นลักษณะที่พูดถึง sea change 3 อันที่เราพูดถึงกันนะครับ
อืมครับเนี่ยมันมีหลายประโยคเหมือนกันนะครับที่ สะท้อนเห็นว่าจริงๆเขาก็เริ่มให้น้ำหนักทางฝั่งของเครดิตหรือว่าพวกตราสารหนี้เนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเช่นบอกว่าจะต้อง มีการจัดสรรพอร์ตนะครับเพิ่มอย่างมีนัยสำคัญ perhaps the majority นะครับหรือว่าเป็นส่วนใหญ่ของพอร์ตซะด้วยซ้ำที่เป็นทางฝั่งของตราสารหนี้ที่เขาพูดถึงนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติอันนี้อาจจะมอง high level ก่อนนะครับคือถ้าไปถามคุณชาลีมังเกอร์นะหรือว่าคุณปู่วอร์เรนบัฟเฟตเนี่ยก็จะได้คำตอบอีกแบบหนึ่งเลยนะดร.นะครับทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยหมายถึงว่าคุณปู่บัฟเฟตกับคุณปู่ชาลีมังเกอร์ก็จะไม่เชื่อฝั่งบอนด์เลยก็จะบอกว่าถามกี่ครั้งกี่ครั้งก็จะเชื่อในฝั่งของตัวตลาดหุ้นนะครับว่าเฮ้ยยังไงเสียเนี่ยในภาพระยะยาวตลาดหุ้นยังไงก็ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าฝั่งบอนด์ซะด้วยซ้ำพูดย้ำอย่างไอ้รอบล่าสุดที่เขาเพิ่งประชุมไปช่วงกลางปีก็พูดอย่างนี้อีกรอบหนึ่งนะครับมันมีอะไรที่มันเป็นส่วนที่แตกต่างกันนะครับทั้งที่จริงๆก็สุดยอดทั้งสองฝั่งนะครับ
โอ้จริงๆผมคิดว่ามันเป็นแทบจะบอกว่าเป็นเหมือนคนละสไตล์ใช่ไหมครับแล้วคนละ
School อืม
school เลยอาจจะใช้ว่าคนละ school ก็ได้ก็คือspecialization หรือการความถนัดความเก่งเนี่ยนะครับอย่าง
อืม
วอร์เรน บัฟเฟตต์กับชาลีมังเกอร์เนี่ยซึ่งก็ต้องบอกว่าโอ้โหทั้งชีวิตนี่คือเลือกไปลงทุนใช่ไหมครับไป involve กับบริษัทด้วยซ้ำใช่ไหมครับในหลายบริษัทเนี่ย ซื้อไปแล้วเข้าไปยุ่งกับเขาด้วย <laughs> เข้าไป ทำหลายๆบริษัทนะครับแต่หลายอันก็อาจจะซื้อแล้วทิ้งเอาไว้เนี่ยนะครับแต่ว่าหลายๆก็คือความชอบความถนัดของเขาเนี่ยคือเขามองหา growth จาก potential ของการลงทุนในบริษัทงั้นเขามอง trade off ระหว่าง upside downside หรือความเสี่ยงเนี่ยคนละแบบกันนะครับคุณ Howard Marks เนี่ยนะครับเก่งเรื่องของการลงทุนในพวก bond fund พวก distressed asset คือไปซื้อ สินทรัพย์นะครับคนมองว่าโอ้โหเวลาฟัง distressed asset เนี่ยมันน่ากังวลหรือเปล่าใช่ไหมฮะแต่ว่าพอเขาบอกว่านั่นก็เป็นทางเลือกในการลงทุนที่เขาถนัดใช่ไหมครับว่า
อืม
เขาเห็นช่องทางเช่นไปซื้ออย่างที่บอกของเน่าถ้าซื้อที่ราคาดีราคาเหมาะสมเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนในการลงทุนเหมือนกันใช่ไหมฮะอย่างคุณปู่เนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยไปซื้อบอนด์มัน control อะไรไม่ได้เนี่ยงั้นเขาก็อาจจะไม่ได้ชอบใช่ไหมครับงั้นจริงๆผมคิดว่าแล้วแต่ความถนัดจริงๆครับ ในฐานะเราเป็นนักลงทุนเนี่ยผมคิดว่ามันก็อาจจะต้องเป็นสิ่งที่เราควรจะฟังมุมมองหลายๆแบบแล้วเอามา apply กับ สไตล์ของการลงทุนและความถนัดในเรื่องของการลงทุนของเราเองครับ